เราเคารพคนอื่นนะ แต่เราก็แน่ไม่แพ้กัน
ให้เสียงภาษาไทยโดย มาดูนะ ก่อนที่จะไปรับฟัง อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะคะ
เคารพกับอ่อนน้อมไม่เหมือนกันนะ เคารพคือการเห็นคุณความดีของผู้อื่น ส่วนอ่อนน้อมถ่อมตนคือการไม่พองลมในตัวของคุณเอง คนเก่งหลายคนเคารพแต่ไม่อ่อนน้อม เราเคารพคนอื่นนะ แต่เราก็แน่ไม่แพ้กัน ทำให้คนเก่งหลายคนเป็นระดับปฏิบัติการที่ดี แต่เป็นหัวหน้าที่ไม่ได้ดีเท่าที่ควร ถ้าเราเก่งด้วย อ่อนน้อมด้วย เราจะดูแลคนเป็น ค่อยๆฝึกค่อยๆปรับกันไปนะ ใจของเราก็จะสบาย
ให้เสียงภาษาไทยโดย มาดูนะ